ปลาตึกพี่น้องปลาตึก โอ้ยโอ้ยดึง ดึง มาใส่เหยื่อปูเหยื่อปูเป็นได เจิมเบ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุ้นครับลุ้น ตัวใหญ่ปะ โอ้งามงามงามครับครับ เอ้ย โดน ใส่สวยใส่สวย โปรดครับพาพี่น้องมายามเบ็ดเปลือกครับเฮ้ยมันมา ปลาขะแยงครับปลาขะแยง โปรดครับตอกเด้อพี่น้องปลาตองปลาตอง ตองเด้อ โอ้ยแม่งามครับแม่งาม สวยครับสวย โอ้สดสด ครับตอนนั้น ขะแยงเลยครับขะแยง ใส่แยกกับปูครับ วันนี้มาทั้งใส่เบ็ดเผือกทั้งเหยื่อปู งานเป็นยังไง งานเหยื่อปูเรา อืม ใส่งามอยู่ครับใส่งามอยู่ โอ๊ตครับ หลังนี้โดนไหม ไม่โดน เนี่ยครับ ไปล้างไม่พี่น้อง อิ๊ว สายตึง สายตึงเป็นไงพี่น้องสายตึง น่าจะเป็นกระปูตีงกระปูยาง โอ้เกาะงาใหม่เลย ปล่อย ไปล้างไม้ครับ กับบริไทยให้เบิ่งตอนใส่นะครับเนาะเอาเป็นไทยตอนยามเลยครับ หลังจากที่บริใส่เหยื่อกระปูมานาน พักการใส่มาหลายมือแล้วเนาะครับ มาลองใหม่บ้าง ปลาลงมาแน่บ่ เนี่ย ปูตาย ที่หานไทย ทางนี้เป็นไง ไม่มีการดิ้น กันบ่โดนครับ ปูผมเหลือแต่ตัวใหญ่เลยบัดนี้ แต่ตัวใหญ่กินสา ทานหอยเพิ่นกินบ่ได้ อันนี้ก็เงียบ ใส่จมครับตัว ก็มี หลังนี้ หลังนี้เป็น เบ็ด เบ็ดผีทราย ผมมาใส่ทีหลัง อืมครับ ดูหลังต่อไป หลังนี้เป็นไงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกับบ่ได้กินไว้มันได้เด้อ นี่คือยามรอบแรกนะครับเนาะ มิด หลังนี้ก็มิด บ่ตีง หลังใน บ่ตี บางตัวมันก็เงียบเด้อคันว่าเขามาใกล้ๆ ไปน่าจะบ่ถือ โอ้น้ำไหลเข้า อืมน้ำขึ้นนี้ได้อพี่น้องนี่ อัดไฟอีกแล้วนี่ ก็บ่ได้หันไป นี่เบ็ดรักษากันแนวนี่ เดี๋ยวก็น้ำท่วมอีก เดี๋ยวน้ำท่วมเบ็ดอีกบ่ได้เบ็ด ไกลจากเบ็ดบ่ได้แล้วครับ อัดไฟแล้ว ใส่เหยื่อกระปูมันก็อันนี้ดอกแต่ว่าน้ำ น้ำมันแบบ ขึ้นลงดู ขึ้นลงบ่อยโพด ก็มีการโยกว่ะ เบ็ดคัน อืม โหลดได้นี่บ่โหลด บ่แม่น ครับสำหรับวิธีการใส่ก็ประมาณนี้ครับ เกาะทั้งขางนะครับเนาะ เกาะด้านข้าง ด้านข้างมันจะมีรูโผล่ไว้ครับกระปู อ่าเอาเกาะแนวนี้มันสิบ่ตายง่ายเนาะ นี่ครับ หลังนี้มีโดดพี่น้อง เห็นโดดครับเห็นโดด ลุ้นครับว่าตัวใหญ่หรือบ่ตัวใหญ่ เห็นโดดไกลๆเหมือนกันนี่ หลังนี้โดนครับ เจอเป็ดเบอร์สิบห้าสวยงามขนาด เก็บครับ ไปต่อครับพี่น้อง ลุ้นต่อลุ้นต่อสิเป็นจั่งใด กะบ่ได้เสียบที่ปานใดครับ เบ็ดบ่หลายใส่ห่างๆ หลังนี้ผมก็ใส่ดากโพไว้เนาะ ผมกะว่าน้ำมันสิท่วมนะ วันใดเสียบต่ำเริ่มท่วมมาได้เป็ดผมก็ได้ ดูหลังใหม่ต่อ ครับสำหรับสองหลังนี้ก็ ตรงนี้เนาะตรงรอบ เงียบครับ ไม่โดนเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในครับ ไปเบิ่งหลังหน้า เป็นไง ทางนี้ก็เงียบ แรงบ้า ว้ายติด ติดอะไรนอกเรือ ไม่โดน ไปหลังใหม่ต่อ หลังนี้เป็นไง น้ำขึ้นน้ำขึ้นพี่น้องโอ้ จะได้ยับเบ็ดอีกจักหน่อย <laughs> อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยน้ำท่วมเบ็ดแถะ น้ำขึ้นไวครับ <coughs> ถ้าเป็นเป็ดเนี่ยคือว่าขึ้นปึ๊บเดียว ก็จะบ่เร็วคือตอนฝนตกปานใดเนาะ ถ้าฝนตกมาแล้วก็ น้ำมาเนี่ยก็จังคือกันนะ ไอ้เป็นอัดฝาย ฝนตกมาอัดฝายคราวเดียวขึ้นท่วมเบ็ด หาเบ็ดบ่เจอ หลังนี้ทำไมเป็นกงกง กงเบ็ดซื่อๆจัก ไม่มีอาการดิ้น แต่บ่มีอาการดิ้นเนาะ เหยื่อกะโดนแหบ กะเสียไปละสองสามขา สองขา ลังนี่ตายพี่น้อง ก็เสียดาย ลังนี่หลุดไหม ถึกจนแปน โดนจนแปนเลย หลุดไหมเสียดายเลย เอ็ดเพียกอีกแล้วครับ ปลาขะแยง ปลาจีครับปลาจี พอดีอ้ายเพิ่นก็ได้ปลาหลาดมานะครับ ก็ได้เวลาเที่ยงนะครับผม เขาเลยเผาปลากินเที่ยงกันเนาะครับเนาะ เริ่มหิวข้าวครับสองเที่ยง มาใส่เบ็ดกลางเว็น หิวข้าวก็เลยจี่ปลากินครับ โดนนี่ครับโดนแล้ว นี่ เหยื่อปูครับเหยื่อปู ตัวบ่ใหญ่ครับเออ เกาะหญ้าไหม หลุดจ่อย มายามเบ็ดเผือกอีกครับ อืมถือปลาเสียมใหญ่ครับพี่น้อง ดูดู โอ้ยสวยงามสวยงาม สวยงามครับสวยงาม อืดนี่ โคตรครับ ถ้าดังนี้เป็นไงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แป๊บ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  เห็นปะครับเห็นปะ แป๊บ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 อืม หลังนี้เป็นปลาตอง กินเล็กอยู่ครับกินเล็กอยู่ หลุดง่ายดอก บางคนเพ่งได้ เปิดครับพี่น้อง ปลดครับ โดนปลาดุกครับ ดุกสวยๆ ปลดครับ โดนแล้วครับพี่น้อง ปลาเสี่ยมครับปลาเสี่ยม สวยงามครับเก็บ